อืม ทีเนี้ยอีกท่านหนึ่งนะคะที่พูดถึงเรื่องของคุณทักษิณโดยเฉพาะมีประเด็นชั้น สิบสี่ แล้ววันก่อนอย่าลืมว่ามีการนัดกันทานอาหารบรรดาเหล่าบิ๊กเนมคือมากันหมดเลยนะ
บิ๊กเนม
ทั้งอดีตพันธมิตร
ครับ อดีต
เอ่อแล้วก็ปัจจุบันของพันธมิตรก็มี
ครับ
กปปสก็มีนะคะ
ครับ
คปทก็มีนะคะ
ครับและอดีตคนเสื้อแดงก็มีด้วย
อ่ะเสื้อแดงก็มี
ครับ
มานั่งร่วมโต๊ะทานอาหารกันเนี่ยนะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ครับ
คุณจตุพรบอกว่าคือเดี๋ยวจะนัดกันไปเยี่ยมปปชซะหน่อยนะคะ เพราะว่ามีกรณีชั้น สิบสี่
เห็นเขานัดกันวันที่ สิบแปดธันวาคม
สิบแปดธันวาคม เพราะอย่างนี้ เพราะว่าผลสอบเรื่องชั้น สิบสี่ เนี่ยจะนำเข้าที่ประชุมใหญ่ คณะกรรมการปปช ในวันพุธหน้าหรือไม่ หรือไม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้จะไปดูว่าสถานการณ์ปปชเป็นอย่างไร แล้วบอกว่ามีรายงานว่ามีไอ้โม่งปปชพยายามปกปิด แทรกแซงให้ยุติการตรวจสอบเรื่องชั้น สิบสี่ ก็เลยจะต้องไปให้กำลังใจปปชกันหน่อย ทีนี้ภาพที่เห็นว่ามีบรรดาบุคคลที่มีชื่อเสียงในทางการเมืองนะ มาหลายวงการกันเลยมานั่งทานข้าวกันเนี่ย มีทั้งอาจารย์แก้วสรร อาจารย์เจิมศักดิ์ คุณจตุพร ทนายนกเขา อาจารย์ปานเทพ พี่ต้อยสนธิยาน อาจารย์ขวัญสวงนะ พลเอกสมเจต สวสมชาย คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ คุณตั้มพิชิตชัยมงคลเนี่ยอาจารย์ประสานก็มา คุณหมอวรงค์ก็มาหมอตุลสิทธิสมวงศ์มากันเยอะแยะมากมาย ดรกิติศักดิ์ปกตินะคะ ทีนี้มาทานข้าวกันเขาก็คุยกันหลายเรื่องนะ ทั้งกระบวนการยุติธรรมบ่อนคาสิโน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ทางออกทางรอดที่ไม่ใช่การรัฐประหารนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวงั้นจะต้องไปเยี่ยมปปชอยู่แล้ว สิบเอ็ดโมง ไปเยี่ยมบนความห่วงใยและไม่ไว้วางใจต่อปปชเรื่องการป่วยทิพย์นี่แหละ คุณจตุพรก็บอกนะคะ แล้วทีนี้พอภาพมันเผยแพร่คุณจตุพรบอกว่านี่คงเขย่าขวัญพรรคเพื่อไทยพอสมควร เพราะว่าหลายเรื่องรัฐบาลไม่ใส่ใจความเห็นต่าง ก็ยกกรณี เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ เป็นประตูเปิดไปสู่การเจรจากับกัมพูชา ทั้งการปักปันเขตแดนและผลประโยชน์พลังงานใต้ทะเลนะคะ แล้วก็คุณจตุพรก็พูดถึงเรื่องของการขอให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่คุณทักษิณนะแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยรัฐบาลทุกชุดก็ไม่มีการดำเนินอะไรเลย เพราะเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงกับเขตแดนของประเทศนะที่ไม่ทำอะไรกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยังไม่มีรัฐบาลชุดใดพูดถึงผลประโยชน์อื่นใดในสัญญายกสัมปทานให้กับเชฟรอน ส่วนไทยได้เพียงค่าภาคหลวงหรือเศษน้ำมันของก๊าซธรรมชาติ ก็บอกว่าปัญหาเนี่ยมันง่ายๆ รัฐบาลไม่อธิบายให้ประชาชนรับรู้คือทำไมไม่เจรจาปักปันเขตแดนให้มันเรียบร้อยจึงมาแบ่งปันผลประโยชน์นะคะแล้วก็พูดไปถึงเรื่องของราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะลดราคาน้ำมันในปีหน้า คุณจตุพรเลยบอกแหมช่วงหาเสียงเนี่ยนะ ประกาศจะลดทันที จริงๆเนี่ยต้องลดตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ตอนนี้บอกจะลดปี หกแปด คำพูดไม่มีหลักประกันความจริงอะไรนะคะ แล้วคุณจตุพรเตือนนะบอกว่า คือถ้ายังประมาทเนี่ยคิดว่าตัวเองแน่เชื่อว่าไม่มีรัฐประหารจะเอาอะไรมารับผิดชอบนะคะอันนี้บางช่วงบางตอนที่คุณจตุพรพูดค่ะ
จริงๆเมื่อวานนี้ทางรายการห้องข่าวไทยโพสต์เราก็มีการสัมภาษณ์คุณหมอวรงค์นะเรื่องนี้แหละที่ไป
อืม ไปทานข้าว
ทานข้าวเนี่ยนะฮะแล้วก็หมอวรงค์ก็บอกว่าในที่ประชุมอ่ะมันมีการปูดข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกปปช.มีบางคนกำลังถูกซื้อคนที่หนึ่ง
ว่า ไอ้โม่งปะ
คนที่สองคนที่สามซึ่งก็เขาถึงจะนัดรวมตัวกันไปเยี่ยมในวันที่สิบแปด
นี่นี่หมายหมายถึงมีโม่งสามคนเลยเหรอ
ธันวาคมนี้ ก็บอกกำลังซื้อคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามมาฮะ
อ๋อ
อ่านะฮะก็เลยต้องติดตามดูว่าสิบแปดธันวาคมที่เขาจะไปเยี่ยมปปช.กันนะฮะก็ก็กลุ่มที่เขาเนี่ยแหละ
อ๋อ มีอาจารย์ อาจารย์เจิมคุณปานเทพอาจารย์แก้วสรรใช่ไหมอาจารย์แก้วสรรแกมีแฝดไงบางทีดิฉันก็แยกไม่ค่อยจะออกนะ
<laughs> ครับ ครับ อ่า คุณจาขวัญสวงอีกคนหนึ่ง
ไอเราก็ดูว่าเขากินอะไรกันไปด้วย เวลาดูเห็นข้าวผัดปูต้มยำอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหไปกันเยอะนี่คุณจตุพรข้างๆคุณจตุพรนี่ใช่คุณวีระสมความคิดไหม
<laughs> ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะฮะ
อืมอ่านี่แหละเป็นภาพเรียกว่าเขย่าขวัญสั่นสะเทือนรัฐบาลได้พอสมควรเลยนะคะ
นะฮะ อ่า ครับก็รอดูวันที่สิบแปดความเคลื่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับชั้นสิบสี่ของปปช.นะครับ